ZTV.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับรถยนต์คันนี้ครับ The All New นะครับ Mini Aceman นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ชื่อใหม่แล้วก็ Generation แรกเลยครับของแบรนด์ Mini ของเขานะครับ มาที่ด้านหน้านะครับจริงๆ trim ของ Mini Aceman แล้วก็ Mini รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีหลาย trim มากทั้งตัวเริ่มต้นตัวกลางตัวสปอร์ตแล้วก็ตัว John Cooper Works นะครับแต่บ้านเราก็เลือกตัวรองท็อปมาเลยนะครับก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตของเขาแล้วก็จะเห็นว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยใช้พวกเส้นสีทองพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเป็นลาย matte ด้านแบบนี้ฟังเสียง โอ้ matte จริงๆนะครับโลโก้ Mini ใหม่ด้านหน้าสีทองโลโก้ S ที่เป็นสีเขียวซึ่งบ่งบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นไฟฟ้าที่เป็นตัวแรง S ตัวไฟหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ Classic Favor แล้วก็ John Cooper Works ตอนนี้ผมเปิด Classic อยู่ก็จะเป็นเต็มดวง Favor แค่ครึ่งบน แล้วก็ John Cooper Works จะเปิดครึ่งบนกับครึ่งล่างนะครับนี่นะครับทุกคนล้อของ Mini Aceman นะขนาดเพียงแค่ 18 นิ้วแต่ดูดิเต็มซุ้มล้อเลยนะครับให้ยาง Hankook มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าตัวรถนะครับเทียบ Countryman Countryman จะมีความบึกบึนจะมีความโป่งมากกว่านะครับคันนี้จะมีความแบบว่าโค้งๆหน่อยนะพร้อมกับมือจับประตูสไตล์ใหม่ของ BMW นะเป็นแบบยื่นออกแบบนี้นะครับดึงได้ง่ายดายมาพร้อม Easy Entry Access ด้านหลังนะครับของเจ้า Mini Aceman เหมือน Cooper กว่า Countryman เยอะเลย ไฟท้ายเนี่ยจะมีหลายไฟที่เราสามารถเลือกได้พอเราขับตอนกลางคืนเนี่ยมันเจอขึ้นค่อนข้างที่จะสวย มีประมาณ3โหมดเหมือนไฟด้านหน้าแหละโลโก้ด้านหลังตรงนี้โลโก้ Mini ขนาดใหญ่แล้วก็เขียน Aceman S สีเขียวรุ่นไฟฟ้านั่นเอง สำหรับแบตเตอรี่นะครับการชาร์จของเจ้า Mini Aceman ในไทยตอนนี้มีให้เลือกเพียงแค่รุ่น SE เท่านั้นสำหรับ Aceman นะครับจะเป็นมอเตอร์ชุดเดียวกับเจ้าใน New Mini Cooper SE J01 ครับตัวนั้นนะครับกับตัวนี้มอเตอร์ล้อหน้าเหมือนกันนะครับ218 แรงม้า 300 นิวตันเมตรการชาร์จนะครับเร็วสุดอยู่ที่ 95 กิโลวัตต์ซึ่งทำให้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับขนาด 54.2 กิโลวัตต์แบบ NMC นะครับชาร์จได้ประมาณ 10-80% ภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ตัวแบตตัวนี้นะครับ 54.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยสำหรับระยะทางที่เขาให้มา 406 กิโลเมตร WLTP ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขึ้นอยู่ด้านในของเจ้า New Mini Aceman นะครับก็จะเห็นว่าหลักๆในดีไซน์คือคล้ายกับเจ้า Cooper มากนะครับด้านหน้าแดชบอร์ดคือดีไซน์เหมือนกับเจ้า Cooper เลยนะครับเป็นแบบผ้า เนี่ยแบบนี้นะครับแล้วก็เดินเส้นสีอะไรต่างๆนะในคันนี้เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีส้มนะครับตรงกลางนี่จอ OLED ขนาด 29 เซนติเมตรนะครับพวงมาลัยเดียวกันกับใน New Mini Cooper แหละนะครับตัวปุ่มแตรใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็เป็นโลโก้สีทองแบบนี้เดินด้ายสีทองด้วยตรงกลางลงมาตรงนี้จะเป็นตัวแผงควบคุมหลักของ New Mini นะครับทุกรุ่นเป็นแบบนี้หมดซ้ายสุดเป็นเสียง Experience ปรับโหมด 7 โหมดเหมือนใน New Mini Cooper นะครับ ลองขับความเร็วสูงขึ้นหน่อยนะผมเพิ่มเป็นสัก 70-80 แล้วกัน เนี่ย ก็จะรู้สึกขึ้นว่าแข็งขึ้นบ้างแต่ รับได้แต่ถ้าจะขับความเร็วสูงขึ้นแน่นอนครับมีโหมด Go Kart มาให้นะครับตามฉบับ mini รุ่นใหม่เนี่ยฟังเสียงเดี๋ยวมีวูฮู เนี่ยวูฮูนะครับไปครับ เนี่ย <laughs> แปลกดี 1.99 ล้านบาทราคาที่น่าสนใจขับสนุกลูกเล่นมากมายผมว่าหลายคนน่าจะชอบครับสำหรับ The New Mini Aceman SE ผมให้ถือว่าดีเลยครับใครนะครับที่สนใจ The New Mini Aceman คันนี้นะครับสามารถไปชมโชว์รูมของ Mini ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ